ครูฟู่นะครับหรือว่าสุนทรฟู่ครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างครับนี่เป็นฉายาของคุณครูซึ่งกำลังมีอนาคตไกลคนหนึ่งนะฮะเป็นครูดีเด่นแห่งชาติทางด้านของภาษาไทยด้วยแต่ที่บอกว่าเป็นอุทาหรณ์เนื่องจากว่าครูคนนี้นะฮะ ต้องเรียกว่าเป็นอดีตไปแล้วเนาะเขาเนี่ยถูกจับกลุ่มเนื่องจากว่าไปลวงผู้คนเนี่ยนะให้มีการจองห้องพัก นะคนก็เสียเงินเสียทองกันมาแต่ว่าก็ไม่ได้ไปพัก มีผู้เสียหายเนี่ยเป็นร่วมร้อยคนเลย ทีนี้เนี่ยประเด็นคือว่าครูท่านนี้เนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยไป ตกหลุมพรางของการพนันออนไลน์ครับ ไปปั่นสล็อตอะไรแบบนี้ฮะ สุดท้ายแล้วครับก็ หนีไม่พ้นกับการติดหนี้ติดสินหาเงินไม่ได้เจอกินอย่างเดียว นะก็ทำให้ถูกไล่ออกจาก ราชการ หลังจากนั้นเนี่ยก็ออกปฏิบัติการคือไปยืมเงินนักเรียนยันผู้อำนวยการเลยแล้วก็ไม่ยอมคืนเขา แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการฉ้อโกงต่างๆนานามากมายคดีความก็ตามมา มีคนแจ้งความไปนะครับสุดท้ายตำรวจสามารถจับกุมตัวได้ในขณะที่ กำลังที่จะไปหาห้องพักใหม่ แต่ว่าเบื้องหลังการจับกุมในครั้งนี้นะฮะ ครูฟู่เนี่ยนะครับ ตำรวจถึงคาดว่าต้องแฝงตัวเข้าไปอยู่ในวงการเขาเรียกอะไรฮะนวดเสียวอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่า ครูฟู่เนี่ย ก็เขาเป็นเพศทางเลือกนะ ตำรวจก็เลยไปฝังตัวอยู่สุดท้ายก็เลยทราบเบาะแสมา จนนำมาสู่การจับกุมได้ในที่สุดนะ ดังนั้นสิ่งที่จะทิ้งท้ายกับเพื่อนๆครับอย่าหลงเข้าไปเล่นการพนันออนไลน์อย่างเด็ดขาดนะครับ นะหากว่าเจ้าหน้าที่ฟังอยู่ปราบปรามได้ปราบปรามเลยครับ มีคนเสียอนาคต จากเรื่องการพนันเนี่ยเยอะแยะมากมายทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบโอ้โหเราไปเห็น อยู่ตามทุ่งนาอะไรเท่านั้นแล้วเนี่ยมันอยู่แค่ปลายนิ้วเองนะฮะหากว่าเป็นไปได้ครับเพื่อนๆช่วยกันส่งต่อกันไป เผื่อว่าจะไปเข้าถึงสายตาของเจ้าหน้าที่หน่วยที่เกี่ยวข้องนะฮะหรือว่าใครมีเบาะแสใดๆคุณแจ้งมานะแจ้งไปที่สอบสวนกลางก็ได้ให้เบาะแสเขา เพื่อนำมาสู่การจับกุมในที่สุดนะฮะ